มากินต้มไก่ มุกดาหารเมืองคนรวยน้ำใจ มุกดาหารเมืองคนรวยน้ำใจ ว่าแต่ละ น้ำใจ ฮักกันเอาไว้อ่อนฮักกันเอาไว้อ่อนซ้อนน้ำใจคนมุกดาหาร มุกดาหารมีสะพานข้ามโขงเชื่อมใจเชื่อมโยงให้มั่นคงสืบสาน ถ่ายทอดตำนานให้ลูกให้หลานภูมิใจ ถ่ายทอดตำนานให้ลูกให้หลานภูมิใจ สุคนรุ่นใหม่ให้มุกดาหารรุ่งเรือง เพลงมุกดาหารครับ
โอเค ก็เป็นประมาณนี้เอาเอาอย่างนี้ไหมคะ
ค่ะพอค่ะสวดๆเอามือใส่ตบบ่นี่
ค่ะไหนๆลุงป้ากระท่อมชมจันทร์ก็แอดไนแอดไนขอขอความช่วยเหลือหน่อยค่ะ
เพลงเพราะมากค่ะ
ค่ะ คือว่าเอาอย่างนี้นะไหนๆเราก็มาถึงแล้วขอขออยากจะขอให้แอดไนหรือแอดไนช่วยพาลุงเข้าไปมอบให้ลุงพลได้ไหม
ลุงคนอยู่บ่เลย
เราต้องประสานก่อนแอดคิดนั่นเนี่ยเพิ่นพาไป
ใช่เราต้องเข้าไปพาเราไปให้
ว่าจะมอบจะมอบของที่ระลึกด้วย
ใช่มอบเพลงแล้วก็มอบของที่ระลึกที่เราเตรียมมาให้ลุงข้างในก็ได้ถ้าลุงได้ออกมานะคะ
ปิดไม่ทันแล้วล่ะเสือ
เราน่าจะได้มอบให้กับมือนะคะ เพราะว่าลงมาถึงบากบั่นมาถึงขนาดนี้แล้วอะ
น้ำน้ำยังเด้อพี่น้องเด้อ
อาจารย์หรือยัง
ยังไม่เห็นลุง
เที่ยวมุกดาหารนะคะ
เที่ยวมุก
เที่ยวมุกดาหาร
นะคะ
มวนพ่อพ่อพ่อเที่ยวได้บ่
ได้อยู่
มวนอยู่เนาะ
ม่วนค่ะ เพราะมากเลยค่ะ ยังติดติดขัดขัดๆก็ยังเพราะอยู่ค่ะ
ที่ขาดก็ยังพออยู่เนาะโอ้ครับก็สิได้ไปมอบให้ลุงเพิ่นก็แล้วแต่
ค่ะ
ลุงเพิ่นจะจังได
เนื้อเพลงเพราะมากค่ะ
ทั้งสามเพลงอยู่เนาะ
ค่ะ
เราเฮาสาธุ เจ้าขาบุก็เห็นคนบ่ได้นี่ เอาล่ะ
ตามเพลงเอาไปมอบเลยคุณลุงแล้วก็เดี๋ยว
อ่า
จะไปถ่ายคลิปนิดนึงถ้าขึ้นไปให้ถ่ายเนาะ แล้วก็ของก็เอาออกเลยคุณลุง เอาออกให้ เอฟ ซี เอาออกให้ยูทูบเบอร์ได้เห็นเลยว่าเรานำอะไรมาฝากลุง
ฮะ
เหลือแต่เด็กๆค่ะ
อืม
พรุ่งนี้เช้าก็ได้มั้ง
อ๋อถ้าอย่างนั้นก็ยังไม่มอบค่ะคุณลุง
พรุ่งนี้เช้าก็ได้เช้าก็ได้เนาะ
พรุ่งนี้เช้าก็ได้พรุ่งนี้เช้าก็ได้ค่ะ
พรุ่งนี้ค่ะพรุ่งนี้
เอาออกมาโชว์หน่อยค่ะ ของที่เราจะมอบ
เดี๋ยวเราเราเรามอบทางออนไลน์ไปก่อน
เรามอบทางออนไลน์ไปก่อน
เพราะว่านะได้ยินทางออนไลน์แล้วผมว่าน่าจะเพราะมากเลย
โอ้โห
เอฟ ซีน่าจะชอบน่าจะชอบ
มีของฝากนะคะนี่มีของฝาก
อันนี้ก็คือ
เพราะมาก
โอ้โห
สิ่งที่ผมจะมาให้กับลุงนะครับ จะเป็นพินที่มีหัวพญานาค
โอ้โห โอ้สวยมากเลย
เป็นที่ระลึกใน วันเปิดบริษัท มนโอมโฮมทรัพย์นะครับ
เดี๋ยวนะคะแป๊บนึง
อ๋อ
แต่ท่านจะเอาไว้เป็นที่ระลึกแต่อันนี้ก็เล่นได้จริงนะครับนะ
นะคะ
อ่าเล่นได้จริง
เป็นกีตาร์โปร่งไฟฟ้าเล่นโปร่งก็ได้เล่นใส่ไฟฟ้า
พิจี พินไฟฟ้า
พิณ
ก็ได้ค่ะ
นะครับ
ไฟฟ้า
อาจารย์ทั้งสองท่านจะมอบพิณ
ครับ
เสียบไฟฟ้าได้ใช่ไหมคะ
ไฟฟ้าให้กับ
อาจารย์เอาสัก
หัวพญานาคเลยนะ
อาจารย์อ่า
เสียบแล้วก็ได้เลยนะ
เอาสักเพลง
ค่ะ
ครับ
เอาสักเพลง
เสียบแล้วก็โชว์หน่อยก็ดีเนาะ
เล่นพิณให้สักเพลงหน่อยนะครับจะได้
จะมอบพิณไฟฟ้า
มากเลย
ถ่ายคลิป
ให้กับลุงพลนะคะ
โซ่
ในวันพรุ่งนี้นะคะ
ลองมอบให้ลุง
เอาสักเอาสักเพลงก่อน
ถ้าเพลงหนึ่งก่อน
มาได้คลิป
อ๋อ
พิณ
ผมเอาพี่กีตาร์ผมไปทิ้งที่ไหน
อันนั้นไม่ต้องปิด
อ๋อทิ้งตลอดเลยนะ
ไม่มีอะไรแล้ว
จะเล่นได้เหรอเนี่ย
ใช้เงินเหรียญบาท
สวยนะคะ สวยมากเลยค่ะ
เดี๋ยวก็ไม้จิ้มฟันเดี๋ยวก็เป็นเหรียญบาท
เป็นหัวพญานาคด้วยนะคะ
ถ้าเป็นเพลงมุกดาหารก็พินนี้ก็เล่นได้นะครับ
เอามาดันแล้วเร็วดันแล้วมันจะร้อยไล่สิในมือนี่แล้วเร็ว
สีคะดันๆให้แม่โจ้ด้วยนะคะอีกสิบไลค์เนาะแม่โจ้อยากกลับบ้านแล้วนะคะ
เสียงเพราะเนาะ
ดันๆให้แม่แมวด้วยนะคะแม่โจ้กกอกค่ะ
เพราะค่ะเพราะมาก
เพราะนะครับเสียงพิณนะ
กลับบ้านแล้ว อีกสิบไลค์นะคะจะเก้าสิบไลค์แล้วนะคะ
ฟังแล้วขนลุกนะดนตรีอีสานนี่มีเสน่ห์มากที่สุดก็คือพิณนี่แหละครับ
ช่วยๆดันช่องเล็กช่องน้อยด้วยนะคะ
ใช่ค่ะใช่แม่ดายังชอบเลยนะ
ครับ
โดดไปโดดมานะคะโดดไปให้ครบทุกช่องเนาะ
ใช่ค่ะ
อีกสิบไลน์นะคะเอฟ
ฟังแล้วมัน
ซี ก็กลับบ้านนะคะ
ฟังแล้วชื่นใจเนาะ
เป็นวิถีชีวิตของคนอีสานนะครับ
ค่ะ
พิณ พิณแคนอย่างเงี้ย
พิณแคนซอซอนี่ก็เพราะนะ
ครับ
เพราะจังเลย
ใช่ค่ะ นี่นะคะก็กระท่อมชมจันทร์นะคะ ได้นำพิณไฟฟ้านะคะเพื่อที่จะมามอบให้ลุงในวันพรุ่งนี้นะคะ
อีกสี่ไลน์ค่ะไลน์นะคะอีกสี่ไลน์เราก็กลับบ้าน
ฟังแล้วน้ำตาจะไหล
ค่ะขอบคุณมากๆนะคะ
ประมาณนี้นะครับ
ทุกท่านที่
ค่ะขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณครับเอาลำเพลินนิดหน่อยเนาะ
เอาลำเพลินค่ะลำเพลิน
อ่ะหาเครื่องเข้า ยายสมอน
อ่าหางเครื่องยายหมอน
ถือกล้องให้ยายหมอน
หมอนแล้ว
คิดถึงเวลามีงานบุญเนาะแบบนี้
หัวซักแล้ว ยินเสียงพิณหัวซักแล้ว
ก็เป็นการจบเรียบร้อยแล้วนะค
ค่ะ
ค่ะ
ได้
ะนี่นะคะก็เพราะมากนะคะ
ขอ ค่ะ เพราะมากเลยนะคะเพราะมากนะคะ
มีฝีมือในการเล่นนะคะพิณไฟฟ้านะคะ
นี่นะคะอันนี้ก็จะเป็น
ค่ะคืออย่างนี้นะคะพอดีเอฟ ซี ก็แนะนำมานะคะ ก็ก็เห็นด้วยเหมือนกันนะทุกคนทุกท่านทุกคนที่นี่คงจะเห็นด้วยเหมือนกันว่าเอ่อตรงนี้ลุงพลก็นอนหลับแล้วเนาะเขาบอกว่าพรุ่งนี้
ค่ะ
ค่ะ
ขอพรุ่งนี้ที่จะมามอบให้อยากให้มอบให้กับลุงมั่ง
ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ ก็ดีด้วยเนาะขอ
กำลังพัก
ค่ะ
ค่ะค่ะ
ดีนะ
กำลังม้วน
ค่ะ
เพราะว่าลุงก็เหนื่อยให้ลุงพักผ่อนค่ะ
โอเคถ้างั้นเราขอ ขอจบไปก่อนเนาะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ขอขอบคุณทุกทุกท่านทุกทุก
ค่
ครับขอบคุณนะ
ช่องด้วยนะคะ
ะ
ค่ะ
ครับ
ที่มาชมที่มาฟังเป็น
ก็ฝากกดติดตามกระท่อมชมจันทร์ด้วยนะคะ
ค่ะ
ครับฝากกดติดตาม
ฝากกดติดตามกระท่อมชมจันทร์ด้วยนะคะ
กระท่อมชม
กระท่อมชมจันทร์คุณลุงหมอนจันทร์นำเพลงมาให้ลุงพลสามเพลงนะคะสำหรับงวดนี้ที่จะให้ลุงพลร้องนะคะ
เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ค่ะ ค่ะ
หรือท่านจะร้องเองหรือจะให้ใครร้องก็
ค่ะ
ขอส่งไลน์หน่อย
แล้วแต่เรามามอบให้
อีกสองไลค์พี่สมร
มอบให้เหมือนกับเพลงลุงพลคนกกอกโดยที่
นะ ขอสองไลค์ค่ะ
ไม่เอาอะไรตอบแทนนะคะ
ขอส่งไลค์ให้แม่โจ้หน่อยนะคะ
ไม่ได้
กระโดดไปหาแม่โจ้ส่งไลค์หน่อยจ้ะ
ไม่ว่าจะอะไรเราให้ฟรีนะคะให้ลุงพล
ขอส่งไลค์ค่ะขอส่งไลค์หน่อยเอฟ
เพื่อเป็นกำลังใจ
ซี กระโดดหาแม่โจ้ด้วยนะคะสองไลค์นะคะ
เพื่อที่ลุงพลจะได้เอ่อ สองไลค์ค่ะช่องพี่เสือพาไปนะคะ
เพื่อที่ เพื่อจะได้มีกำลังใจสู้เหมือนตามวัตถุประสงค์ของเราเนาะ
ช่วยแม่โจ้หน่อยค่ะ อีกหนึ่งไลค์นะคะ
กดไลค์กดแชร์สมร Channel ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
โอเคค่ะ
จะได้หนึ่งร้อยไลค์นะคะ อีกหนึ่งไลค์ค่ะ
อีกหนึ่งไลค์นะคะอีกหนึ่งไลค์จะได้หนึ่งร้อยไลค์นะคะ
อีกหนึ่งไลค์ค่ะเอฟ ซี อีกหนึ่งไลค์ค่ะ
กระโดดหาแม่โจ้หนึ่งคนนะคะสองคนนะคะ
เอาไว้วันหลังนะป้าเนาะบางทีก็อาจจะแต่หัววันกว่านี้อะไรอย่างนี้
ครบยังเลยพันกดหา
เอาไอ้ออกมาหรือยังเนาะ
เพราะว่าลุงก็เหนื่อยเนาะ
ไม่ค่ะ
ค่ะ ลุงกลับมาเหนื่อยๆให้ลุงพักผ่อนก่อนนะคะ
ใช่ลุงก็ นะคะลุงไป
ความจริงแล้ว
นานมาก
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะ
เดี๋ยวน่าน่าจะได้ค่ะ
พี่น้องครับน้ำ
คะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้แม่ดากกอกด้วยนะคะ
เราจะ ต้อง
สวัสดีค่ะ
มาเอา